สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ 0819153786 ต่อไปนี้เสนอรายการ บทความพิเศษโดย อาจารย์อับดุลเลาะห์ มานะ
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัด อัดดาอีอิลัลฮักวะอิลาซิรอติมมุสตะกีม อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสันติสุขความเอ็นดูเมตตาจากอัลลอฮ์ พึงประสบแก่ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมรายการของเราทุกท่านนะครับ ข้อคิดจากกิตาบุลลอฮ์และสุนนะห์ครับ เมื่อตอนที่แล้วนั้นผมก็ได้ นำเรียนกับท่านในเรื่องของชุอาบินอีมาน นะแขนงต่างๆของอีมาน และก็ ว่าอีมานเนี่ย นะประกอบกันขึ้น สามอย่างด้วยกันถึงจะเรียกว่าอีมาน ครบถ้วนสมบูรณ์ นั่นก็คือประกอบขึ้นมา จากจิตใจ เชื่อในใจ นะครับเชื่อในใจแล้วก็ เปล่งวาจาพูดด้วยวาจา แล้วก็ปฏิบัติ ด้วยการอะไรนะด้วยอวัยวะ ภายนอก ปฏิบัติด้วยร่างกายว่าอย่างนั้นเถอะนะครับ ก็ได้พูดถึงว่าวาจา นะวาจานี่ ประการที่สำคัญก็คือ กล่าวลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มุฮัมมัดุรรอซูลุลลอฮ์ นะครับใครก็ตามที่ไม่กล่าวลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มุฮัมมัดุรรอซูลุลลอฮ์เขาก็เป็นอิสลามไม่ได้ หมายความว่ามุสลิมใหม่จะมาเข้าอิสลามเนี่ยครับต้องกล่าวคำคำนี้นะครับ ส่วนคนที่อยู่ในอิสลามอยู่แล้ว ก็ให้กล่าวลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์เป็นการซิกรุลลอฮ์ นะครับเป็นการซิกรุลลอฮ์ถ้ามุสลิมกล่าวเป็นประจำนี่เขาเรียกกล่าวตะฮลีน กล่าวลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์หนึ่งในการซิกรุลลอฮ์ นะครับ การอ่านอัลกุรอานการอ่านกุรอานก็ต้องเปล่งวาจาเหมือนกัน การเรียนรู้ศาสนานี่ก็การเรียนการสอนศาสนานี่ก็ต้องเปล่งวาจา นะครับ การขอดุอาเนี่ยการซิกรุลลอฮ์ได้บอกไปแล้ว นะการซิกรุลลอฮ์กล่าวลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์กล่าวซุบฮานัลลอฮ์กล่าวอัลฮัมดุลิลลาห์กล่าวอัลลอฮุอักบัร กล่าวอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นการกล่าวด้วยวาจา เนี่ย การอิสติกฟาร์ การขอการอภัยโทษ จากอัลลอฮ์ อันนี้ก็เป็นการกล่าวด้วยกับวาจาเหมือนกันนะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นงานทางด้านคำพูดที่จะมาประกอบกันเป็นอีมาน นะครับ เสร็จแล้วเราไปดูข้อ3ครับ อามาลุลบาดันทีนี้ไปดูงานทางด้านร่างกายบ้าง งานทางด้านร่างกาย นะ ขอตอกย้ำท่านว่า อีมานเนี่ยมันจะประกอบขึ้นมาจาก3หลัก 1หลักความเชื่อในใจ 2พูดด้วยวาจาและก็3ปฏิบัติด้วย ร่างกายนะครับ เสร็จแล้วการปฏิบัติด้วยร่างกายนี่เขาบอกว่า มีเยอะมากเลย มีหลายประการ มีประมาณ30ประการด้วยกัน30ข้อ ที่ต้องปฏิบัติด้วย ร่างกายและก็ถือว่ามันเป็นอีหม่าน นะครับ เอาที่มันเกี่ยวข้องนะที่มันเกี่ยวข้องและก็เห็นชัดๆนี่ก็คือเอา ทำความสะอาด นี่ทำความสะอาดร่างกาย โดยการทำวูดู ทำความสะอาดร่างกายเนี่ย นะ ทำความสะอาดร่างกายในทั่วๆไปเนี่ยมันเป็นเรื่อง มูบาห์ แต่การทำความสะอาดในรูปแบบของวูดูในรูปแบบของการอาบน้ำละหมาดนี่ ถือว่าเป็นอะไรนะ เป็นอีมานและก็เป็นอิบาดะห์ นะครับเป็นอิบาดะห์ครับ เอา ละหมาด นะละหมาด ถูกต้องไหม ละหมาดนี่ก็เห็นเป็นรูปธรรมไหม ถือศีลอดในรอมฎอน นะ นี่ เป็นงานที่ทำด้วยร่างกาย เอียติกาฟแน่นะครับ เอียติกาฟในค่ำคืนไลละตุลกอดแสวงหาค่ำคืนไลละตุลกอดอย่างนี้เป็นต้น ทำฮัจญีและก็อุมเราะห์ ตอวาฟบัยตุลลอฮ์นี่เห็นไหม นี่ต้องทำด้วยร่างกายถูกต้องไหมครับทำด้วยร่างกาย แต่ว่าก่อนจะไปทำด้วยร่างกายเนี่ยเขามีศรัทธาอยู่แล้วเขาศรัทธา เพราะว่าไอ้ตรงนี้เนี่ยมันจะทำให้หลักศรัทธานั้นมันสมบูรณ์ยิ่งขึ้น นะครับ ถ้าเขาบอกว่าเขาศรัทธา ไม่เคยละหมาด อีหม่านไม่สมบูรณ์ เขาบอกว่าเขาศรัทธาไม่เคยบวชในรอมฎอนอีหม่านไม่สมบูรณ์ เขาศรัทธา ไม่เคย ความดีไม่เคยทำ นะมีเงินมีทองก็ให้ไปทำฮัจญีก็ไม่ไป เสียดายตังค์อะไรทำนองนี้อันนี้เขาเรียกว่า อีหม่านไม่สมบูรณ์ อีหม่านจะสมบูรณ์ก็ต่อเมื่อ เขาได้ทำ ด้วยกับร่างกายด้วย อัลลอฮ์ใช้ให้ละหมาดเขาละหมาดอัลลอฮ์ใช้ถือศีลอดในรอมฎอนเขาถือศีลอดอัลลอฮ์ใช้ทำฮัจญีเขาทำฮัจญี อัลลอฮ์ใช้ให้ ทำซอดาเกาะห์ทำซอดาเกาะห์ อัลลอฮ์ใช้บริจาคบริจาค นะครับนี่ อัลลอฮ์ใช้อะไรอีกล่ะ ใช้ให้เราเนี่ยนะอะไรนะ ทำให้ครบสมบูรณ์ ที่ได้ตกลงไว้กับอัลลอฮ์ อะไรล่ะต้องทำให้ครบสมบูรณ์ที่เราตกลงไว้กับอัลลอฮ์ ก็นี่แหละเราตกลงกับอัลลอฮ์ไว้ทั้งหมดเลย นะ ตกลงกับอัลลอฮ์ไว้แล้ว ทั้งหมดเลยว่าเราจะทำ นะ ว่าเราจะละหมาดวันหนึ่งกับคืนหนึ่งห้าเวลาเราตกลงกับอัลลอฮ์ไว้แล้วใช่ไหม ว่าเราจะถือศีลอดในรอมฎอนว่าเราจะทำฮัจญีว่าเราจะทำความดีที่อัลลอฮ์ใช้นบีสอนเราตกลงไว้แล้ว แน่แล้วพออัลลอฮ์ตกลงแล้วใช่ไหมอัลลอฮ์ก็สัญญาตอบแทนเลย อ้าวสัญญาตอบแทนนะ อัลลอฮ์สัญญาว่าอ้าวนี่นะ ถ้าละหมาดนะ ถ้าละหมาดห้าเวลานะ ละหมาดห้าเวลาครบนะ ไปสวรรค์ อัลลอฮ์สัญญาไปสวรรค์นะ ถ้าละหมาดไม่ครบนะหรือว่าไม่ค่อยละหมาดนะ ไม่ได้เข้าสวรรค์นะ ไม่ได้เข้าสวรรค์นะอ้าวเป็นแบบนั้น นี่อัลลอฮ์กล่าวไว้แล้ว นะครับ ในวันกิยามะห์นะท่านครับ ไอ้ คนที่ไปสวรรค์เนี่ย คนเข้าสวรรค์เนี่ยไปเห็นคนนรก ไปเห็นคนตกนรก นะ ใช่ไหมพอเห็นแล้ว ไอ้ชาวสวรรค์ก็ถามคนตกนรกว่า มาซาลากะกุมฟีสกอร นะ มีอะไรหรือทำให้ท่านต้องมาตกนรก ทำไมท่านถึงต้องมาตกนรก สกอตในที่นี้แปลว่ายะฮันนัม นะ กอลู ชาวนรกกล่าวว่า ลัมนะกูมีนันมุซอลลีนนะ ชาวนรกกล่าวว่าไอ้ที่เราต้องตกนรกนี่ก็เพราะว่าเราไม่ละหมาด อัลลอฮ์ชัดเลย นะเพราะฉะนั้นไม่ละหมาดนะตกนรก ใครบอกอัลลอฮ์บอกไว้ในกุรอานอัลกุรอานนบีสอนไว้ในสุนนะของท่านว่าไม่ละหมาดนะตกนรกละหมาดอยู่ในสัญญาของอัลลอฮ์ว่าอัลลอฮ์จะเอาเขาไปสวรรค์ ชัดไหมครับแล้วอัลลอฮ์พอสัญญาแล้วใช่ไหม สัญญาแล้วใช่ไหมอัลลอฮ์ก็บอกว่า ลาอินนะกะลาตุคลิฟุนมีอาด อัลลอฮ์ไม่ผิดสัญญา อัลลอฮ์จะไม่ผิดสัญญา ไม่ผิดสัญญาที่จะเอาคนละหมาดนะไปสวรรค์ เอาคนทิ้งละหมาดนะไปนรก อัลลอฮ์ไม่ผิดสัญญา นั่น เราก็ได้รับรู้ว่าโอ้ นี่ ภาคปฏิบัติ ที่มันเป็นส่วนประกอบของคำว่าอีหม่านในด้านภาคปฏิบัติเนี่ยมันทำให้เราจะได้ตกนรกหรือไปสวรรค์ นี่ความสำคัญของมัน โอเคและเสร็จแล้วก็อัลฮัมดุลิลละห์เราก็ได้รับรู้นะครับ อีกยังมีอีกหลายประการ เรานาซัตไว้กับอัลลอฮ์ นาซัตนี่ก็เป็นงานทางด้านร่างกายเช่นเดียวกัน นาซัตกับอัลลอฮ์ว่า โอ้อัลลอฮ์ถ้าฉัน ได้ลูกผู้ชาย ฉันนาซัตกับอัลลอฮ์บนกับอัลลอฮ์ว่าฉันจะเชือดวัวหนึ่งตัว ทำบุญเลย จะเชือดวัวหนึ่งตัว ว่าถ้าได้ลูกผู้ชายนะ พออัลลอฮ์ให้เราได้ลูกผู้ชาย แล้วก็เชือดวัวหนึ่งตัวที่เราได้บนไว้กับอัลลอฮ์นั่น นาซัตไว้กับอัลลอฮ์นั่นเนี่ยเป็นงานที่ ทำให้เราได้รับการตอบแทนทั้งสิ้นเลย นะ อ้าว เสียกัฟฟารอ อ้าวเสียกัฟฟารอก็เป็นเรื่องของอะไรนะ เป็นเรื่องเป็นงานทางด้านร่างกายเช่นเดียวกัน เสียกัฟฟารอ เสียกัฟฟารอยังไงอ่ะ คนหนึ่งไปสาบาน นะ สาบานหรือว่าบนบานแต่ไม่ทำตามที่ได้สาบานหรือว่าบนบานไว้ อ้าวนี่ต้องเสียกัฟฟารอ อ๋อเสียค่าปรับให้กับงานของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาการเสียค่าปรับนั้นเป็นหนึ่ง ในงานที่ต้องทำด้วยร่างกายและก็ทำให้อีหม่านนั้นสมบูรณ์ นะครับ อ้าว นะ เราปฏิบัติสิทธิ ทางครอบครัว นะ ปฏิบัติสิทธิทางครอบครัวหมายความว่ายังไง ก็หมายความว่า เราเลี้ยงดูครอบครัวเราเลี้ยงดูภรรยาเลี้ยงดูลูก นะครับให้นัฟกอกับภรรยาให้นัฟกอกับลูกส่งเสียลูก ให้ ลูกเติบโตขึ้นมาเลี้ยงดูให้เติบโตให้เรียนหนังสืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันเนี้ยเป็นส่วนประกอบที่ทำให้อีหม่านของเขาสมบูรณ์ทั้งหมดเลย นะ ทีนี้ถ้าเขา ไม่เลี้ยงดูลูกเนี่ยนะ ไม่เลี้ยงดูลูกไม่ให้นัฟกอกับลูกนะมันเป็นโทษไหมล่ะเป็นโทษที่ครับ เมื่อเป็นโทษแล้วพอเขาทำแหละครับ พอทำแล้วเป็นบุญ เมื่อมันเป็นโทษพอไม่ทำนี่เป็นโทษพอทำเป็นบุญเป็นได้บุญ ได้การตอบแทนจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ต่อมาเขาบอกว่าบิรุนวาลิได ทำความดีต่อพ่อแม่ เห็นไหม ทำความดีต่อพ่อแม่นะ เป็นงานทางด้าน ร่างกาย และก็ทำให้อีหม่านองค์ประกอบของอีหม่านนะสมบูรณ์ นะ ทำความดียังไงแหละกับพ่อแม่นี่ ในกุรอานก็บอกไว้นะครับ การทำความดีต่อพ่อแม่นี่มีหลายหลายอย่างด้วยกัน พูดจากับพ่อแม่ด้วยคำพูดที่สุภาพอ่อนโยน นี่ก็ถือว่าทำดีแล้ว ไม่พูดคำว่าอุฟ ไม่พูดจาหยาบคายกับพ่อแม่ไม่ขึ้นเสียงกับพ่อแม่ นะ เขาถึงบอกว่า แม่เนี่ย จะเจ็บ ถ้าลูกพูดจา ไม่ดีกับแม่ ขึ้นเสียงดังกับแม่ พูดจากระโชกโฮกห้ากับแม่เนี่ย แม่จะมีความรู้สึกว่าเจ็บยิ่งกว่าการที่เขาคลอดเขาออกมาคลอดเขาเสียอีก ถามว่าตอนคลอดเขามาตอน เล็กๆเนี่ยนะครับแม่เจ็บไหม แม่เจ็บ ในกุรอานบอกว่าแม่ต้องเหนื่อยแล้วเหนื่อยเล่าเพลียแล้วเพลียเล่า ตั้งท้องมา ไล่ตั้งท้องมาเลยกุรอานกล่าวไว้ ตั้งท้อง9 เดือน แม่ต้องลำบากอดหลับอดนอน คลอดเขาก็คลอดมาออกมาอย่างด้วยความเจ็บปวด แล้วก็เสร็จแล้วพอโตมาเลี้ยงดูเขาก็เขาจะโต มาให้นมเขาอีก2 ปี แล้วก็กว่าจะโตเลี้ยงดูโตขึ้นมาส่งเสียเรียนหนังสืออะไรต่ออะไร โอ้โหแม่นี่พ่อแม่นี่มันแสนแสนที่จะสุดยอดแล้ว นะไม่มีบุญคุณอันใดแล้วเป็นบุญคุณที่รองมาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระผู้เป็นเจ้า เพราะงั้นการทำความดีต่อพ่อแม่จึงถือว่าเป็นงานที่ประเสริฐ มาทำให้อีหม่านของเขาสมบูรณ์ นะให้รับรู้ไว้อย่างนั้น แต่ในเวลาเดียวกันถ้าเขาเป็นคนที่ทรยศต่อพ่อแม่เนรคุณต่อพ่อแม่แล้ว อีหม่านของเขาจะสมบูรณ์ได้ยังไง นะครับ แม้ว่าเขาจะเป็นคนดีมีอีหม่าน นะครับ เหมือนอย่างกับในหะดีษ ที่เล่าไว้นะครับ ที่ได้เล่าไว้ถึงซอฮาบะห์ท่านหนึ่ง ใช่ไหม เขาเนี่ยเป็นคนดีมาก เป็นคนดีมีอีมาน นะ อามันอิบาดะห์ทำไม่ได้หยุดไม่ได้ทำไม่ได้ขาด นะแต่ว่าระหว่างเขากับแม่เขานี่ เขาไม่ ดีกับแม่ นะครับ เขา รักเมียมากกว่ารักแม่ นี่แม่ปารภอย่างนั้นรักเมียมากกว่ารักแม่ เห็นไหม โอ้นี่เรื่องนี้เกิดขึ้นในสมัยนบี นะ จึงทำให้เขาเนี่ยความดีของเขาที่ได้ทำไปเนี่ย เวลาเขาใกล้จะตายนี่เขากล่าวกะลิมะห์ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ไม่ได้ นะกล่าวกะลิมะห์ไม่ได้นบีให้ซอฮาบะห์ไปเยี่ยมแล้วก็ไปสอนกะลิมะห์ลา อิลาฮะอิลลัลลอฮ์แต่ปรากฏว่าเขากล่าวไม่ได้ ทั้งที่เขาเป็นคนที่มีอีมานดูแล้วเป็นคนที่มีอีมาน น่าอีมานดี นะครับ งานระหว่างเขากับพระเจ้าละหมาดไม่เคยขาดบวชไม่เคยทิ้ง แต่เขาไม่ดีกับแม่ นะครับ เสร็จแล้วท่านนบีก็ต้องเรียกแม่มา ปรึกษาหารือ และก็ถามว่า ไหนลองเล่าให้ฟังสิ ว่าลูกของท่านเนี่ยเป็นอย่างไร นะครับ หญิงคนนี้ก็กล่าวว่า เขาเนี่ยเป็นคนดีนะเป็นคนดีมีอีมาน นะ ระหว่างเขากับอัลลอฮ์เนี่ยเขา ทำทุกอย่าง นะและนบีก็ถามว่าและระหว่างท่านล่ะ ลูกของท่านนะเป็นอย่างไร ก็ได้รับคำตอบว่า เขาเป็นคนที่รักเมียมากกว่ารักแม่นี่คือคำพูดของแม่ที่คลอดเขามาอัลลอฮฺอักบัรว่าเขารักเมียและมากกว่ารักแม่นบีก็บอกว่าถ้าอย่างนั้น ถ้าเช่นนั้น ฉันจะให้คนเนี่ย เอาฟืนไปแล้วก็ไปเผาบ้านเขาเลย ให้เขาตายไปในบ้านเขาในกองไฟนั่นเอง แม่ก็บอกว่า จะทำอย่างนั้นได้อย่างไรถ้าทำอย่างนั้นแล้วฉันจะทนได้ยังไง ฉันจะเห็นลูกของฉัน ฉันจะเห็นลูกของฉันนั้น ไฟไหม้อยู่ในกองไฟได้ยังไงนบีก็กล่าวกับหญิงคนนั้นว่าถ้าเป็นเช่นนั้น ท่านจะอภัยให้ลูกของท่านได้ไหม หญิงคนนั้นก็ตอบว่าอย่าว่าอภัยให้เลยชีวิตของฉันฉันก็ให้ลูกฉันได้ อัลลอฮ์นี่ พอแม่อภัย พอแม่ให้อภัยแล้วนบีก็บอกกับซอฮาบะห์เราไปที่บ้านไปดูที่ว่าเขาเป็นยังไง ไปยังไม่ทันถึง ประตูบ้านยังไม่ทันเปิดประตูบ้านเลยก็ได้ยินเสียง อังกอมะ คนคนนี้นะพูดว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ แล้วเขาก็สิ้นชีวิต เห็นไหม นี่เห็นไหมล่ะครับกล่าวลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์แล้วก็ตายสิ้นชีวิต นะ ทั้งที่ทำความดีตลอด แต่ว่าไปติดที่ว่ากล่าวลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ไม่ได้อันเนื่องจากว่าไปคนที่ทรยศต่อแม่ เนรคุณต่อแม่ พอแม่ให้อภัยแล้วเขากล่าวลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ได้ นี่แหละมันเป็นบทเรียนสอนชีวิตสำหรับเราว่าการทำความดีต่อพ่อแม่เป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้อีหม่านของเราครบถ้วนและก็สมบูรณ์ ก็หวังว่าเราท่านนั้นคงจะได้รับสาระตรงนี้นะครับในเรื่องของ อะไรนะ ส่วนต่างๆของอีหม่าน ที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สอนเอาไว้สำหรับวันนี้เวลาในรายการหมดครับพบกันใหม่ในโอกาสหน้าวะบิลลาฮิตอฟิกวันฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์อับดุลเลาะห์ มานะ ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลามคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธาสื่อบริการสาธารณะสื่อที่ไม่มีโฆษณา ร่วมสนับสนุนการทำงานศาสนาได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี 009-8-49399-9 ชื่อบัญชีวิทยุเสียงอิสลาม